ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบป๊ายันแม็คโครด่วนนะครับ วันนี้ป๊ายันไม่ได้ออกงานนะครับ หยุดทั้งสองคันเลย อยู่ฝั่งโน้นรถ ให้เสี่ยบอมมาตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าตัดใบข้าวอะไร ก็วิธีการตัดใบข้าวนี่ก็เป็นการทำลายต้นวัชพืชไปในตัวด้วยนะครับ พอตัดเสร็จสักวันสองวันเนี่ย พอข้าวมันขึ้นหน่อยก็เราจะหว่านปุ๋ย ฝั่งนู้นนี่ไม่มีน้ำเลย แต่ฝั่งนี้นี่มีน้ำครึ่งหนึ่ง เสี่ยบอมมานี่ก็เสร็จแล้ว เสี่ยบอมเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเร็วแท้ เสี่ยมิกวัดได้ไหมเสี่ยมิก อ่ะ จัดเลย ฮะ อะไร เหนื่อยแล้ว โอ้ ทำอะไรเหนื่อยเร็วแท้ ฝั่งโน้นเสี่ยเฮมนะ นี่เสี่ยมิกลั่นทุ่ง เราเพิ่งลงตัดได้ ยังไม่ถึงชั่วโมงนะ แป๊บเดียวเลย น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงน่าจะเสร็จ หญ้ามันขึ้นเร็ว เพราะว่ามันหว่านเสร็จก็ยังไม่เคยมีน้ำเลย ขนาดสระนี่ยังอยู่อย่างลึกอ่ะ ยังไม่มีน้ำเลย ตัดใบข้าวนี่ไม่ต้องพิถีพิถันนะ เหวี่ยงเอาเลย เสี่ยเฮมนี่ใช้การเดินเหวี่ยงรอบวงกลมเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ